เดี๋ยวตอนนี้ผมก็กำลังจะไปรับ เจ้าน้องเทสนะครับ น่ารักน่ารักอะเล็กๆน้อยๆที่แบบเราน่าจะแบบครีเอทีฟทำให้ได้ แล้วก็รางวัลที่แจกเพื่อนๆ สัญญาแล้วว่ามัน exclusive จริงๆ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ Think Good Do It นะครับ ถ้าคิดว่าดีก็ทำมันซะกับ EP แรกนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันแล้วกันครับ ไม่เชิงรีวิวอะไรมาก ในความชอบของผมในเรื่องต่างๆนะครับ ความชอบในการแต่งรถของผมนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นไปเรื่อยๆว่า เหมือนเราแบ่งปันกันคนที่รักรถก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ คนที่รักรถชอบแต่งรถอะไรแบบนี้ครับมันก็จะมีไอเดียในการทำรถไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเรามีความสุขในการตกแต่งบ้านหรือตกแต่งรถก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยว ผมจะแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ว่าเฮ้ย รถเราทำแบบนี้ที่ไหนคุ้มค่าก็เดี๋ยวจะมาแชร์กันนะครับ ก็ถือว่าแบ่งปันกัน โอเคนี้เราก็ ทำความรู้จักกันเบื้องต้นประมาณนี้ละ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็กำลังจะไปรับ เจ้าน้องเทสนะครับ ผมขับ Toyota Prius เนาะ เรียกเพิ่งตั้งชื่อให้เขาเลย ตอนที่จะทำช่องเนี่ย ให้เขาชื่อน้องเทสละกัน เพราะว่า ผมใช้รถคันนี้เป็นการในการทดลองความชอบต่างๆนะครับ ก็เรียกเขาว่าน้องเทสละกันนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปรับเจ้าน้อง เทสนะครับ ที่ ศูนย์ทำสีนะครับ เดี๋ยวดูว่าในตำนานไหมกับพี่คนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันด้วยนะครับ ผมจะแจกของรางวัลที่ไม่มีที่ไหนแน่นอนนะครับ มีแค่ช่องผมนะครับ โอเค ผมจะบอกเลยว่าผมจะแจกเสื้อนะเพื่อนๆเป็นช่องของผมเองนะครับ แล้วก็จะ ให้รางวัลสุด exclusive 1รางวัลเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ดูจบนะครับ ผมจะดูฮวงจุ้ยดูดวงจีนให้ฟรีๆนะครับ ในการเอาไปปรับใช้กับชีวิตว่า ดวงคุณถอดรหัสโค้ดมาแล้ว มันชอบไม่ชอบ ธาตุอะไรสิ่งไหนก็เอาจะไปปรับในการทำงานนะครับ ในการแต่งตัวในการขับรถในการหันหน้าทำงานอะไรแบบนี้ในการหันหัวนอนมันจะได้รู้ครับว่าดวงเราอะชอบ ธาตุแบบไหน คือเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปอีกเรื่อยๆเนาะในEP เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยอะไรกันว่ามันมีความเป็นมายังไงแต่ผมรับรองเลยว่าสิ่งที่ผมพูดเกิดขึ้นกับผมจริงตกผลึกจริงใช้ได้ผลจริงแล้วถึงมาบอกนะครับไม่ได้เป็นกูรูอะไรแต่ว่าเอามาแบ่งปันกันถือว่าผมเป็นคนที่ เรียนเองเจ็บเองรู้เองแล้วก็อันไหนที่รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ผมก็มาแบ่งปันนะครับ โอเค งั้น เดี๋ยวก็ <laughs> รอดูตอน ผมรับน้องเทสเลยนะครับว่าเป็นยังไง ฝากเพื่อนๆรอติดตามด้วยนะครับอยู่ที่ นครปฐมแถวสามพรานนะเพื่อนๆเดี๋ยวตอนใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ และเราก็ถึงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไป พูดคุยเก็บภาพบรรยากาศความ ประทับใจนะครับกัน Let's go นะทำสีเสร็จเรียบร้อยพี่สีเดิมเพื่อนๆสีดำเหมือนเดิม อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันข้างหน้าก่อน ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่ฝีมือที่นี่อันนี้ฝีมือนัดเองบอกให้เขาถอดนัดส่งไปทำโลโก้ใหม่ ไปทำโลโก้ใหม่แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่าเป็นโลโก้แบบไหนแบบ ไม่มีในท้องตลาดแน่นอน ครับอันนี้ก็มาดูสีโดยรอบ ดูผลงานเขาหน่อย อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเขาไม่ได้จ้างนะเป็นลูกค้านะลูกค้ามาเองนะงั้นก็จะพูดตามตรงนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ มองด้วยตาเปล่าเนี่ยนัทก็ไม่ใช่กูรูแต่ว่า สีไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วด้านนี้แล้วเขาเก็บใหม่แล้วก็เนียนอ่ะในกล้องเพื่อนๆอาจจะเห็นแดดไม่ค่อยมีแต่ว่ามันเนียนนะเพื่อนๆ very good อ่ะ อันนี้ข้างหลัง ตอนแรกอ่ะพวกเนี้ยรอยขนแมวเยอะมาก แล้วตรงเนี้ยเพื่อนๆจะดูจริงๆมันต้องมีโลโก้เห็นป่ะเนี่ย แต่คันนี้มันไม่มีเพื่อนมันต้องมีโลโก้แต่นัดสั่งให้ทำเอาออกหมด ตรงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะเพราะว่านัดไม่เอาโลโก้เลยนัดให้เขาออกมันเป็นรูตามที่ขึ้นรูป insert นะ แล้วก็โป๊ทำสีใหม่งานแบบ ประทับใจมาก ข้างๆนี่ก็ไม่มีหมดเลยเนาะไม่มีหมดเลยเพื่อน อันนี้ด้านนี้ไอตัวที่รูปขึ้นรูป insert เลย ที่มีปัญหาเนี่ยมันเป็นรอยยาวเลย จริงๆถามว่ารับได้แต่ว่าเผอิญเป็นลูกค้าประกันที่ดียังไม่เคยเคลมแล้วมันก็มีแผลที่มันเคลมได้จริงๆจากที่เราทำนะก็มาเคลมที่นี่ ที่มาเพราะบริการดีสำหรับส่วนตัวผมอะสำหรับส่วนตัวนัด ดีเลยไม่ ด้วยความที่ไม่ใช่กูรูแต่ว่าสีมันดีขึ้นเยอะเดี๋ยวนัดจะเชิญกูรู เจ้าของ มาอธิบายง่ายๆให้ฟังว่าสำหรับมืออาชีพอะที่เขาดูเขาโอเคได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูแม่สุดหล่อของเราพี่มาร์คเจ้าของที่นี่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูว่าเรามาที่ไหนนะเพื่อนๆว่าเป็นอู่ในตำนานหรือเปล่านะ
โอ้ยยังไม่ตำนานหรอกครับ
ว่าเป็นอู่ในตำนานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันอีกทีว่ามันตำนานไม่ตำนานยังไงได้ยินว่าพี่มาร์คธุรกิจจริงๆแล้วที่บ้านเป็นธุรกิจ
เกี่ยวกับรถยนต์อยู่แล้วครับ
เกี่ยวกับรถยนต์อยู่แล้วนะครับ
ใช่เกี่ยวซ่อมตัวถังครับ
เกี่ยวกับซ่อมตัวถังอยู่แล้ว
ใช่ก็มีซ่อมตัวถังก็ขายปุ๋ยรถยนต์
อันนี้ทำมานานแล้วใช่ไหมครับ
นานแล้ว
งั้นเรื่องนี้เขามืออาชีพอยู่แล้วใช่ไหมครับงั้นถ้าถามว่าจุดต่างของเราอ่ะ อันนี้ที่คิดเร็วรู้สึกว่า เราต่างจากคนอื่นตรงไหน
ความใส่ใจความใส่ใจเกี่ยวกับงานคุณภาพ
มันเยอะจริงๆ ความใส่ใจ
ใช่ครับพูดง่ายว่าทุกที่เนี่ยเขาจะสามารถซ่อมรถให้คุณได้แต่ว่าซ่อมแล้วเนี้ยบแล้วสวยแล้วใส่ใจคุณภาพจริงๆไหมความจุกจิกอันแรกเลยนะฮะที่ต้องดูที่ต้องสังเกตเวลาเข้าไปในจะดูงาน
ใช่ไหมเขาเรียกว่า
QC นะฮะก็คือการประกอบลูกค้าส่วนมากเนี่ยเขารับรถไปอ่ะเขาดูไม่เป็นแต่เราต้องดู
อ๋องานประกอบใช่ไหม assembly ใช่ไหม
ใช่ใช่เราต้องดูว่าโอเคช่องตรงนี้มันห่างพอดีไหมห่างสวยไหมถ้าเป็น สไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเอาตลับเมตรมาวัดเลยแต่เราไม่ถึงขนาดนั้นเราก็อาจจะใช้สายตามองซ้ายมองขวาเอาดูจากด้านหน้า
ก็คือ before ก่อนถอดอ่ะมันตำแหน่งประมาณแบบไหน
ใช่ครับก็คือเราพยายามจะปรับให้มันตำแหน่งเดิมของมันอยู่แล้วใช่ครับ
ที่สุด เพื่อนแต่นี้พูดตรงๆนะแค่รถเราจะมาทำเราเห็นปัญหาก่อนแล้วเราชี้จุดให้เขาแล้วเขาไม่จุกจิกกลับมาเขายินดีทำให้อันนี้พูดตรงๆว่าผมประทับใจอย่างจุดนี้อย่างที่บอกที่รูป insert ให้ดูมันอ้าแล้วแล้วสีข้างในมันก็มีปัญหาด้วยแต่เขาก็ทำให้เลยใช่ไหมแล้วก็พวกที่มองเห็นด้วยตาอันนี้มันจบอยู่แล้วอันนี้นัดว่าอันนี้ความใส่ใจที่เขาบริการเราด้วย นะอันนี้โดยส่วนตัวประทับใจมากๆนะครับแล้วเดี๋ยว จะมีก่อนจากลาเดี๋ยวจะมีไปสัมภาษณ์พี่มาร์คอีกสักประมาณ 3-4 คำถามคืออันนี้พูดตรงๆเป็นธีมรายการเราอยาก exclusive นิดนึงเผื่อคนที่แบบไม่รู้จักที่นี่แล้ว เหมือนเราสองคนน่ะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วเขาเองก็ทำธุรกิจอะไรที่ดูแลครอบครัวดูแลตัวเองเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ exclusive กันอีกทีนึงนะครับโอเค หลับตาแล้วก็ถามแล้วเดี๋ยวนัดคำถามที่4นะจะให้แบบบอกพี่บังแล้วเขาจะให้ทีมงานมาเซอร์ไพรส์ข้างหลังเตรียมการบ้านทำของขวัญชิ้นนี้ให้เขานะอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเพื่อนๆเรามีโอกาสที่ทำช่องได้คนดูอาจจะแบบก็กราบเพื่อนๆรักน้อยๆแต่รักนานๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยอันนี้เป็นคิดมาจริงๆเป็นของขวัญที่น่าจะพอให้ พี่น้องชาวไทยกันได้แล้วก็อยากให้เขามีโอกาสได้รัก อบอุ่นกันมากขึ้นครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กับพี่มาร์คนะก็ก่อนจากลาจะถามคำถาม4คำถามอันนี้เป็นธีมรายการเนาะงั้นเริ่มจากคำถามแรก
อ่า
ง่ายๆก่อนนะอันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รู้จักพี่มาร์คด้วยตอนนี้พี่มาร์ค
ว่ามาเลย
ที่บ้านนะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ย
อ่าฮะ
ประกอบทำธุรกิจอะไรบ้างพี่
อ่าฮะ
มีอะไรบ้าง
เริ่มจากผมก่อนแล้วกันก็คือเปิดศูนย์ซ่อมตัวถังนะครับผม
อ่า อ่า
แล้วก็มีขายสีรถยนต์ด้วยนะครับผม
อ่า ซ่อมตัวถังขายสีรถยนต์
ใช่ครับ
อ่า
นอกจากนั้นก็เพิ่งได้ลงทุนในธุรกิจกระเป๋ามือสองสปากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อ๋อทำเกี่ยวกับแบบสปากระเป๋าด้วยข้อ2อันนี้เราเจาะลึกนิดนึงนะพี่มาร์คมี มรสุมอะไรในชีวิตบ้างเปล่าในธุรกิจหรือว่าในชีวิตส่วนตัวก็ได้อันนี้จะได้เป็นวิทยาทานแรงบันดาลใจเพื่อนๆว่าทุกคนมาวันนี้มันเราด้วยกลีบกุหลาบไหมคือเราอุปสรรคน้อยกว่าคนอื่นไหมหรือเรามีที่แบบแชร์ได้
โอ้ยมีมาเยอะ ก็ลองอะไรมาหลายอย่างแล้วก็ล้มล้ม3-4ทีล้มแล้วล้มอีก ทำพูดง่ายๆว่าทำแล้วไม่ขึ้น
อืม
จนมาทำเกี่ยวกับรถ
คือก่อนหน้าทำมาหลายตัว
ก็ทำไปประกอบมาเป็นลูกน้องเขาบ้างลองทำของเราเองบ้างมันก็ไม่
ทำมาหลายอย่าง อ่า
success สักทีหนึ่งอะนะจนกว่ามาเริ่มต้นเกี่ยวกับรถนี่แหละมันก็
เริ่มค่อยๆ
เรียกว่าไปได้ไม่ได้บอกว่ารุ่งไม่ได้บอกว่า success ไม่ได้รวยไม่ได้อะไรหรอกแต่มันก็โอเคไปของมันได้
อ่า แต่ว่ารู้สึกว่าเติบโตมีความสุข
ใช่ใช่
เจอแนวทางที่เป็นของตัวเอง
ใช่ครับใช่
แล้วก็แบบต่อยอดได้
ใช่ครับ
ก็เห็นไหมเพื่อนๆก็ทุกคนมีหมดแหละอันนี้ก็จะเป็นเกร็ด เล็กๆน้อยๆแต่ที่นัดไปก็อยากจะสัมภาษณ์ว่าเขามีปัญหาอะไรบ้างมันไม่ใช่แบบโอ้โหที่ถ่ายให้ดูมันสวยหรูอะแล้วคือแบบที่บ้านให้มาหมดเลยเหรอหรือยังไง
อ๋อไม่ของผมไม่มีเลยคือถ้าเราคุยพูดถึงเรื่องของที่บ้านเนี่ยก็อาจจะมีพ่อที่เป็น ที่ปรึกษาให้ผมได้แต่นอกจากนั้นก็ไม่เกี่ยว
เราทำขึ้นมาเอง
ทำขึ้นมาเองหมดเลยใช่ครับ
เพื่อนๆงั้น เรายังอายุไม่เยอะนะจริงๆพี่มาร์คกับผมนี่อายุพอๆกันนะครับนะก็อย่าเพื่อนเดาๆกันเองก็ต้องตอนนี้มีแรงก็รีบก็ทำนะครับล้มให้ ล้มแล้วก็ลุกให้เร็วแค่นั้นเองไม่ต้องไปท้ออะไรนะโอเคต่อไปคำถามอีก2คำถามสุดท้าย ไม่ได้หนักมากแต่ว่าธีมรายการอีก2คำถามอะต้องให้พี่มาร์คหลับตา พี่มาร์คต้องหลับตาจริงๆต้องมีผ้าปิดตาให้แต่ว่าหาไม่ทันเพื่อนส่งมาที่บ้านไม่ทันพี่มาร์คต้องหลับตานะห้ามลืมตาถ้าเกิดลืมตา
อืม
ผู้จัดการนะ ดีดนะดีดนะผู้จัดการดีดไม่เอาเก็บตังค์ไม่เยอะคุยกันละ2คำถามนี้พี่มาร์คต้องหลับตา
อ่า
นะแล้วก็จะถามแล้วก็ ฟังคำถามแล้วก็ตอบมานะได้หมดเลยตามสบาย
ครับ อืม
โอเคหลับตาเลยแต่ถ้าดูลืมตาแล้วเพื่อนๆเป็นพยานนะ คำถามที่3นะครับงั้นมันเหมือนชื่อช่องเลยครับคือถ้าคิดว่าดีก็ทำมันซะตอนนี้พี่มีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าที่ดีๆในหัวแล้วอยากจะทำมันบ้างหรือทำมันไปแล้วหรือแบบอยากจะทำอยากจะต่อยอด ส่วนตัวชีวิตหรือว่าธุรกิจก็ได้อันนี้ธีมรายการอ่ะพี่มีอะไรที่อยากทำ
อยากจะทำอะไรเพิ่มเหรออยากจะขยายธุรกิจเพิ่ม สร้าง องค์กรขึ้นมาสร้างบุคลากรขึ้นมาที่อยู่ด้วยกันนานยาวพูดถึงช่วงโควิดเนี่ยนะก็เป็นช่วงที่ยากลำบากพอสมควรเลยคือมันไม่มีความแน่นอนเรื่องของรายได้เรื่องของการเป็นอยู่เรื่องของสุขภาพก็ อยากจะขอบคุณทีมงานที่ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็สู้ด้วยกันแม้กระทั่งไอ้โควิดบ้าบอเนี่ยแหละนะฮะ
มันกระทบกับเราจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็
แล้วครอบครัวก็คอยให้กำลังใจ
ครอบครัวก็บอกว่าสู้ต่อไปก็
เราทำไปแล้ว
ทำมาแล้วก็ต้องเอาให้สุดอ่ะเออประมาณนั้นครับ
มันก็คือขอบคุณทีมงานที่อยู่ด้วยกันมาจริงๆไงเพื่อนๆเห็นไหมมันต้องมีผ้าปิดตาแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นกิมมิคเล็กๆที่ผมมาคิดมาอยากให้รายการมันอบอุ่นแบบนี้คือ
ใช่ครับ เฮ้ยตกใจ
อันนี้พูดส่วนตัวนะครับนิดนึงคือผมก็ทำธุรกิจมันไม่มีหรอกที่คนในครอบครัวหรือคนในธุรกิจอ่ะจะมาพูดถ้าตื่นมามันก็ทำงานเราจะมาพูดที่รักกันเหมือนแฟนมันไม่ใช่นะคนทำธุรกิจมันไม่มีหรอกว่าเฮ้ย บังกูเต็มที่เว้ยกูรักมึงมันไม่มีขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดเล็กๆที่อยากให้พี่เขามีโอกาสได้บอกความรู้สึกนะอันนี้ก็พี่ๆเขามาก็เป็นทีมงานจริงๆที่มารับฟังอันเนี้ยเราอยากถาม
อ่า
ทีมงานบ้างดีกว่า
โหตาย
นะเพื่อนๆถามทีมงานบ้างดีกว่าว่า ว่ารู้สึกยังไงกับ พี่มาร์ค ในความประทับใจที่มาอยู่ด้วยกันอันนี้ถามอายุงานใครอายุงานเยอะที่สุดครับ พี่บัง ใช่ไหมงั้นเริ่มจากคนที่อายุงานเยอะที่สุดนะความประทับใจที่มีต่อพี่มาร์ครู้สึกยังไงกับ
<laughs> ครับ อายุเยอะเลย อ๋อ
พี่คนนี้บ้างกับเจ้าของคนนี้บ้าง
โอเคครับ
ประทับใจส่วนตัว
บอสผมนะก็คือ
ครับผม
โอ้โห
อยู่ด้วยกันมากี่ปีอยู่ด้วยกันมากี่ปี
รู้จักกันมาก็เบื้องต้นก็ก่อนทำงานก็เคยรู้จักกันแล้ว
เฮ้ยอย่าร้องดิ
ได้
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นี่อยู่
<laughs> แล้ว ซึ้งก็คือเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งหัวหน้างาน
เริ่มต้นรู้จักกันมาก่อน
ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
มาทำงาน รวมแล้วกี่ปีครับ
รวมแล้วก็2 ปีได้ประมาณนี้
ใช่
ปีได้
ใช่ครับอืม
อ่า
แล้วก็มาทำงานร่วมกัน
อืม ครับผมเมื่อก่อนผมจะอยู่กับคุณพ่อเขา อืมเป็นซึ่งทำงานกันมานานแล้วครับ
แล้วพี่ประทับใจอะไรในตัวพี่มาร์คบ้าง
อ๋อคุณม้านี่เขาก็เป็นคนที่แบบ
ส่วนตัวเลยอันนี้แบบตรงไปตรงมานะ
active active
exclusive นะ
active มากบางทีผมตามไม่ทันนะบางทีผมก็รู้สึกว่าเอ้ยผมช้าไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับเขาเขาก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับผมโอเคเราสองคนจูนกันได้
ช่วงแรกก็มีปัญหา
มี
บ้าง
ครับ
มี
ก็การทำงานก็ต้องมีปัญหาบ้างเพื่อนแต่ว่าอันนี้คือ
ใช่
พี่มาร์คคือ active
เขาจะ
เป็นตัวอย่างในการทำงาน
ใส่ใจในเรื่องรายละเอียดของตัวรถมาก
detail อย่างที่พี่มาร์คพูดไปนะเพื่อนๆเอาคนหนุ่มลองมานะเอาคนหนุ่มลองมานะพี่ชื่อพี่อะไรครับ
ครับ
สมบัติครับ
พี่สมบัติพี่สมบัติอยู่กับพี่มาร์คมากี่ปีแล้วครับ
ก็ ผมเพิ่งมาอยู่ได้5 เดือนเลยครับ
5 เดือน แล้ว5 เดือนเนี้ย อันนี้แบบพี่ไม่เคยได้ยินนะ
อืม
พี่ประทับใจอะไรในตัวพี่มาร์คบ้างความประทับใจที่แบบเห็นผู้ชายคนนี้ที่ร่วมงานกันมาเขามีอะไรที่ดีในมุมมองเราบ้าง
เขาเป็นวัยรุ่นไฟแรงเขาอยาก
ที่ชอบ วัยรุ่นไฟแรง
ทำอะไรเหมือนให้ดีขึ้นอ่ะ
คือไม่หยุดพัฒนา
ใช่ใช่ใช่ในองค์กรเขาก็อยากจะพัฒนาให้ขึ้นเหมือนติดอันดับ
อันนี้คือที่เราเห็น
top ก็ได้ในอนาคตที่เขาเป็นวัยรุ่นอย่างนี้ใช่ใช่
คือแบบ มีเป้าหมาย เพื่อนๆดีมากยิ่งยุคนี้ครับมันกระตุ้นน่ะไม่เอื่อยไม่เฉื่อยมันต้องพูดตรงๆนะมันต้องปรับตัว
ใช่ใช่
เห็นใบหน้าหล่อเหลายิ้มกันแบบนี้จริงๆมันผ่านช่วงโควิดผมเองก็มีปัญหานะครับทุกคนมีปัญหาหมดนะเพื่อน
ใช่
ไม่รู้ตัวประกาศ
ๆงั้นอันนี้สิ่งที่
เป็นคนไฟแรงมาก ไฟแรงมาก
เห็นจากตัวพี่มาร์คเลยคือ active นะครับแล้วก็ต่อยอดงั้นรับประกันเลยว่ามันต้องดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
โอเคคนต่อไป พี่อะไรครับ
ใช่ครับผม
พี่เอ็
สุรเดชครับคุณสุรเดช
มอยู่ คุณสุรเดชนะครับคุณสุรเดชอยู่กับคุณมาร์คมา
ก็
เท่าไหร่แล้วครับกี่ปีกี่เดือนกี่วันครับ
ประมาณ10 เดือน
ประมาณ10 เดือน
อ่า
โอ้โหอันนี้เราอยู่มากกว่าเขาอีกนะ10 เดือนนี่พี่ทำ job อะไรครับทำหน้าที่
ก็เตรียมพื้นครับ
เตรียมพื้น
นะครับ
แล้วที่อยู่กับ พี่มาร์คมารู้สึกประทับใจอะไรบ้างรู้สึกยังไงในตัวผู้ชายคนนี้บ้างอยากจะบอกอะไรกับเขาแบบที่แบบไม่มีโอกาสได้พูด
ดีๆนะดี
ก็
ถ้าเกิดไม่ดีก็บอกได้โอ้โหพี่มาร์คแบบ อะไรอย่างนี้จ่ายเงินช้าจ่ายเงินน้อยหรือแบบ
ๆโอ้ยไม่มี
อ๋อไม่
ที่เรารู้สึกอะไรอย่างนี้
ไม่มี
เรื่องโอเคครับ
แต่เมื่อกี้ผมถามนะเพื่อนๆช่างที่นี่ถ้าเกิดเก่งอ่ะเขากล้าจ้างนะครับแล้วเขาจ่ายแพงกว่าผู้จัดการบางโชว์รูมอีกนะเพื่อนๆแต่อันนี้มันเป็นอันนี้ที่เราสัมภาษณ์กันเรื่องวงในเนาะอันนี้ที่เขาบอกกันเนาะแล้วของพี่นี่ที่ประทับใจเขาอีกทีหนึ่งคือยังไงนะพี่ที่ประทับใจพี่มาร์ค
ก็เรื่อง การทำงานนะครับการแบบของ
ก็คือใส่ใจ
ใช่ครับ
ใส่ใจก็คือผมมาวันแรก ตอนนี้ก่อนรถจะเสร็จนะเพื่อนๆผมมาก็ยังเจอเขานะ ไม่ได้นัดนะแต่ผมแค่บอกว่าถ้าเกิดว่างขอสัมภาษณ์หน่อยเราก็เอาที่ท่านสะดวกไม่ได้แบบอะไรกันขนาดนั้นนะครับก็คือความใส่ใจ
ครับ ใช่ครับ
แต่เพื่อนๆเราจะเห็นเลยว่าความใส่ใจการต่อยอดความ alert มันอยู่ในตัวผู้ชายคนนี้จริงๆนะครับ ก่อนจากไปก็อยากจะ
เหมือนในหนังเลยเหมือนในหนังเลย
ตามธีมรายการนิดนึงนะครับชื่อรายการก็คือถ้าคิดว่าดี ถ้าผมพูดว่าถ้าคิดว่าดีพี่ก็พูดว่าก็ทำมันซะถ้าคิดว่าดี
ก็ทำมันซะ
ก็ทำมันซะนะเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับแล้วก็อย่างที่บอกวันนี้เรานำเสนอไปทั้งหมดนี้มันเป็นความน่ารักแล้วก็เป็นธุรกิจจริงที่เขาทำแล้วผมเป็นลูกค้าจริงๆถ้าเพื่อนๆรู้สึกประทับใจความอุ่นแบบนี้แล้วก็การบริการเพื่อนๆติดต่อเข้ามาได้ที่
ที่ Top 3 หรือ Auto Body Group ที่ MG สามพรานนะฮะโชว์รูม MG ที่สามพรานเป็น specialist ในการซ่อมตัวถังนะฮะรับทุกค่ายทุกยี่ห้อแล้วก็
นะครับ
ประกันภัย
ทุกประกันภัยด้วยมีมากกว่า 18 บริษัทในเครือนะครับ
ก่อนจากไปเพื่อนๆที่ดูถึงตรงนี้ อันนี้สดๆเลยนะพี่มาร์คถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจแล้วติดต่อเข้ามาสมมุติ
อืม
ถ้าเกิดแคปหน้าจอมาพี่มาร์คมีอะไรพิเศษให้ได้มีพิเศษให้ไหม
อ่า
มีพิเศษให้
มีอ่ะ
มีนะอันนี้ขอให้เพื่อนๆนะถ้าเกิดสนใจเพราะว่าเราดูก็ยังไม่อยากปล่อยเปล่าลูกค้าที่สนใจก็
มี
capture ว่ามาจากช่องถ้าคิดว่าดีก็ทำมันซะนะครับจากนัดอย่างเงี้ยแล้วก็แคปเข้ามาแล้วก็ส่งให้ทางแอดมินหรือติดต่อพี่มาร์คเข้ามา
อือฮึ อือฮึ ได้ครับ
พี่มาร์คก็จะมี
เรื่องของโปรโมชั่นเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีแล้วกันนะ
เรื่องโปรโมชั่นเดี๋ยวได้เดี๋ยวพี่มาร์คดูให้แล้วถ้ามีเผื่อเดี๋ยวผมลงอัปเดตให้หรือไม่
น่าสนใจ
จบคลิปนี้ไปเราไม่ได้อัปเดตเพื่อนๆติดต่อเข้ามาผมเชื่อว่าพี่มาร์คดูแลเพื่อนๆลองพูดคุยครับจริงๆงานบริการสินค้ามันอยู่ที่บริการนะ
อืมใช่
เนาะ ก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ครับมาใช้จริงมาบอกต่อจริงๆว่าโอเคไม่โอเคไม่โอเคผมบอกไม่โอเคผมจ่ายเองจริงๆแล้วก็มีโอกาสให้เจ้าของกิจการนะได้พูดในมุมอะไรแบบที่เขา เป็นตัวตนเขาน่ารักน่ารักแล้วก็มีบรรยากาศแบบนี้นะครับวันนี้ก็พวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
อืม ครับ
บ๊ายบาย เพื่อนตามคำสัญญานะครับช่วงท้ายคลิปนะ ผมก็จะมาแจกรางวัลแค่1คนเท่านั้นนะครับเขียนความประทับใจนะครับที่มีต่อคลิปนี้นะเขียนใครที่ประทับใจที่สุด แล้วก็ข้อ2คือเขียนมา2ข้อนะเพื่อน1ความประทับใจ2อยากให้ผมช่องอ่ะปรับปรุงอะไรนะก็เขียนเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับที่ Line @LINEOA เนาะผมจะอ่านทุกข้อความเลยผมก็จะเลือกคนที่ผมประทับใจที่สุดมาแล้วก็รางวัลที่แจกเพื่อนๆ สัญญาแล้วว่ามัน exclusive จริงๆเพื่อนๆดูนะผมแจกสองอย่างเลยนะรางวัลอันแรกคือเสื้อตัวนี้ ผมตั้งใจทำขึ้นมาสำหรับใส่เองแล้วก็ คิดในใจเอ้ยมันน่าจะเอาไว้แจกด้วยคือเนื้อผ้าแบบ ไม่ร้อนนะครับเตะบอลออกกำลังกายได้หมดมีไซส์ทุกไซส์เดี๋ยวมาบอกได้ผู้โชคดีก็ถามไซส์รางวัลที่2อันนี้เป็นรางวัลที่ผมมั่นใจว่าไม่มีช่องไหน ทำให้แน่ๆเพราะว่ามันเป็นความสามารถมันเป็นความชอบส่วนตัวผมคือผมจะ ดูดวงดูฮวงจุ้ยดูดวงจีนให้เพื่อนๆฟรี เดี๋ยวผมจะโทรไลฟ์ผมจะโทรไปหาสดๆเลยแล้วเดี๋ยวอาจจะได้ถ่าย record ทำรายการด้วยคือเพื่อนๆแค่เตรียมทุกคนควรเตรียมไว้นะเพื่อนเตรียมวันเดือนปีเกิดและเวลาไว้ถ้าเกิดผู้โชคดีผมก็จะแจกเสื้อแล้วผมก็จะโทรไปหาเพื่อที่จะดูดวงฮวงจุ้ยให้ฟรีๆว่าเพื่อนๆ เกิดมาวันเดือนปีนี้มันถอดรหัสโค้ดออกมาทางศาสตร์จีนทางฮวงจุ้ยแล้วเพื่อนๆเป็นรหัสอะไรหมายถึงว่าเพื่อนๆชอบธาตุอะไรอย่างสมมุติผมชอบธาตุทองกับน้ำผมก็ควรจะต้องแต่งตัวสีโทนแบบไหนกินอาหารแบบไหนนั่งทำงานทิศแบบไหนหันหัวนอนทิศแบบไหนดีอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าใช้รถสีอะไรดีทุกอย่างมันคือการ เพิ่มในสิ่งที่ดวงเราชอบเพื่อนๆนั่นคือศาสตร์ที่มีมาเป็นพันพันปีแล้วอันเนี้ยผมอยากบอกแล้วผมเรียนจบโดยตรงที่สถาบันฮวงจุ้ยโลกที่สิงคโปร์เนาะตั้งใจมอบให้งั้นเพื่อนๆก็ร่วมสนุกกันใครที่แบบว่าอยากร่วมสนุกก็ เพื่อนเขียนเข้ามาเลยผมจะอ่านทุกข้อความนะครับอันนี้ตั้งใจให้จริงๆเนาะแล้วก็สุดท้ายนี้เราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะถ้าเกิดรู้สึกว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์แล้วก็อยากให้ผมทำ ออกมาอีกเรื่อยๆเนาะก็เดี๋ยวดู EP ถัดไปเป็นอะไรนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดี ครับ